สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของ ทางด้าน ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ดร.อานนท์นั้น ได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้บอกว่าผมอยากทำการกุศล มีน้องทนายความก็มาเสนอว่าจะฟ้องหมิ่นประมาททัวร์ลงทั้งหลายให้ ดร.อานนท์เลยเสนอไปว่าเอาให้ชัวร์ๆฟ้องแล้วชนะ และมันไม่สามารถฟ้องกลับว่าเราฟ้องเท็จได้ ให้เรียกเงินค่าเสียหายให้เหมาะสม ดร.อานนท์บอกว่าตัวเองไม่ได้มีเงินจ้างทนายเลยบอกน้องทนายไปว่าฟ้องแล้วเนี่ยนะครับ ได้ค่าเสียหายเท่าไหร่น้องเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการทำคดีของน้องส่วนที่เหลือดร.อานนท์ก็จะเอาไปบริจาคเข้าการกุศลทั้งหมดโดยไม่เก็บเงินไว้เองเลย ตอนนี้ก็บอกว่าในใจเนี่ย ว่าถ้าได้เงินเมื่อไหร่ก็เอาไปให้น้องอาร์ตพศุตม์ซื้อชุด พี พี อี แจกโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโควิดครับก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการทำบุญสร้างงานแล้วก็สร้างกุศลครับ ดร.อานนท์ก็ย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ทำจริงไม่ได้ขู่แล้วก็เจอกันในศาล ล่าสุดครับ ปรากฏว่า หลังจากที่ดร.อานนท์นั้นได้โพสต์ข้อความนี้ไปครับ ก็คงจะมีบรรดา คนที่จัดทัวร์นะฮะ และก็สมาชิกลูกทัวร์ โดยเฉพาะบรรดาม็อบสามกีบเนี่ยนะฮะที่ก่อนหน้านี้เคยเข้ามาแสดงความคิดเห็นบน เฟซบุ๊ก ของดร.อานนท์แล้วก็ใช้ถ้อยคำวาจาที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับ ได้พยายามติดต่อดร.อานนท์มา ดร.อานนท์ก็เลยเขียน เฟซบุ๊ก อีกครั้งหนึ่งครับบอกว่าเริ่มมีส่งเมสเสจหลังไมค์มาขอโทษขอโพย ถามว่าหมายถึงตัวเองไหมที่ได้มาโพสต์หมิ่นประมาทผมตอนเอาทัวร์มาลงกัน ผมไม่ตอบอะไร อ่านแล้ววางเฉยให้มันทรมานใจกันไปนานๆรอหมายศาลกันไปได้เลยครับ น้องทนายความดำเนินการอยู่ที่นิ่งเฉยไม่ได้โต้ตอบไม่ได้แปลว่ากลัวหรือจะไม่ทำอะไรแต่ด้วยวัยที่มากกว่าเลยนิ่งเป็นขุดบ่อล่อปลา รอจัดการทีเดียวทำให้กลางเหิมเกริมถลำลึกและทำผิดให้มากที่สุดเสียก่อนตามวิสัยผู้มีจิตใจเยือกเย็น เย็นอย่าเยือกนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ดร.อานนท์นั้นเนี่ยนะครับเขียนเอาไว้ล่าสุดนะครับนั่นก็หมายความว่าเวลานี้เริ่มมีคนที่จะร้อนร้อนหนาวหนาวกับสิ่งที่ดร.อานนท์นั้นได้ดำเนินการในการที่จะฟ้องนะครับบุคคลที่มาหมิ่นประมาทแล้วมาใช้ถ้อยคำวาจาที่ไม่เหมาะสมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับมีให้เห็นเป็นตัวอย่างหลายเคสหลายกรณีนะครับที่ทางด้านสชอนั้นดำเนินการเรียกค่าเสียหายเนี่ยนะมีทั้ง หลักเลขหลักห้านะฮะเลขห้าหลักเลขหกหลักเนี่ยนะฮะก็เรียกค่าเสียหายกันไปจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็อย่างก่อนหน้านี้คุณอาร์ตพศุตม์นั้นเนี่ยครับก็จะดำเนินคดีกับคนที่มาหมิ่นประมาททางด้านคุณอาร์ตเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็บอกว่าเอาเงินนั้นไปซื้อชุด พี พี อี เพื่อมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้ประโยชน์กันต่อไปนี่ก็มีแนวร่วมอีกคนหนึ่งคือดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับดูครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้บรรดาพวกม็อบสามกีบเนี่ยนะที่ชอบจัดทัวร์ไปลงคนนั้นทีไปลงคนนี้ทีไปดูหมิ่นไปเหยียดหยามไปใช้ถ้อยคำวาจาที่หยาบคายเนี่ยนะจะบางเบาลงบ้างหรือไม่เพราะสชอ.บอกแล้วนะครับทุกคำด่ามีราคาดังนั้นเตรียมตัวกันเอาไว้นะครับใครที่ชอบจัดทัวร์ใครที่เป็นลูกทัวร์แล้วใช้ถ้อยคำวาจาที่หยาบคายหยาบโลนหมิ่นประมาทรอรับหมายศาลกันที่บ้านเป็นทิวแถวในงานนี้แหละนะครับ